จะไปใส่หน้าปก
ก็จะไปยังไงต่อ
สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ลองไลฟ์สดดูค่ะ ไม่รู้ว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ลองไลฟ์สดดูค่ะ ไม่รู้ว่า
คือแบบว่าไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ยก็เลย ไม่รู้ว่าขึ้นยังไงอะไรยังไงเลยอะ
ไม่รู้ว่าขึ้นยังไงอะไรยังไงเลยอะ
ลืมหมดแล้ว
คือแบบ
ลืมหมดแล้วอะ เลยนั่งงงอยู่เนี่ยเลย ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถ้าใครเข้ามาก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ พูดคุยกันค่ะ จะเข้าไปใส่หน้าปกยังใส่ไม่ได้เลย
พูดคุยกันค่ะ จะเข้าไปใส่หน้าปกยังใส่ไม่ได้เลย
ใส่ปกไม่ได้เลยนะคะ ลืมสูตร <laughs> ลืมสูตรคือ นานแล้วเนาะล่ะเป็นกี่ปีมาแล้ว2 ปีละมั้งที่ Pa Duern ไม่ได้ เข้ามาไลฟ์สดเลยเนาะนะคะ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ นั่งงงอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าจะใส่ปกได้ยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อด้วยเนาะ จะทำยังไงดีนะ ไม่รู้ว่า โฆษณาจะขึ้นไหม ไม่รู้ว่าโฆษณาจะขึ้นหรือเปล่าเลยนะคะเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ เดี๋ยว Pa Duern ไปเอามือถืออีกตัวนึงมาก่อน ขอบคุณ5ดวงใจนะคะ ที่เข้ามานั่งมองหน้า Pa Duern <laughs> ที่เข้ามามองหน้า Pa Duern เนาะ คงคิดว่ามอสใหญ่นี่มานั่งทำอะไรอยู่ที่นี่เนาะ <laughs> นะคะอีกต่อไปนะคะ Pa Duern จะพยายามขึ้นทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละหนหนึ่งหรือว่า2หนเท่านั้นเองเนาะนะคะแต่ทีเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าจะ ทำได้หรือไม่ได้เนาะนะคะใครเข้ามาแล้วก็ช่วย ตอบด้วยนะคะว่าโฆษณาขึ้นไหมเนาะนะคะ Pa Duern จะได้รู้ ว่า ป้าเดือนทำถูกไหมนะคะ ขอบคุณ9ล้านดวงใจนะคะ มานั่งดูป้าเดือนเมาส์หน่อย เหลือ6คนละ โอเคค่ะ เดือนก็แค่ว่าอยากจะรู้ว่าจะทำยังไง ไม่ได้สร้างรายได้นะคะ ไม่ได้ขึ้นเนาะ เอาไม่เป็นไร ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ อยากรู้ว่า ใครเข้ามาบ้างเนาะนะคะ8ล้านดวงใจเนาะนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย ลองไลฟ์ดูเฉยๆนะคะ ลองขึ้นดูเพราะว่าไม่ได้ขึ้นนานแล้วเนาะ ทีนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะมาทักทาย FC ด้วยเนาะนะคะ ถ้าใคร ดูอยู่ก็กรุณาคอมเมนต์หน่อยนะคะ เพราะว่าป้าเดือนอยากรู้ว่าขึ้นไหมนะคะ เพราะว่าทำผิดไปหลายขั้นตอนอยู่ตอนขึ้นมันหาที่กดไม่เจอ จะไปใส่ปกคลิปก็ไม่ได้ แล้วพอกดถัดไปก็ขึ้นไลฟ์เลย คือเรายังไม่ได้บอกว่าไลฟ์มันก็ขึ้นไลฟ์แล้วอะนะคะ พยายามอยู่หลายหนเลย แต่ก็ไม่สำเร็จ ทีนี้ก็เลยต้องมานั่งคุยอยู่นี่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คือทำไม่ถูกขั้นตอนหลายขั้นตอนเลยล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านเข้ามามองหน้า Pa Duern เนาะนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ป้าเดือนยังนั่งงงอยู่เลยเนี่ยว่าจะทำยังไง จะเข้าไปใส่ปกคลิปได้แล้วก็จะทำยังไงที่จะ ก็ไปเปิดสร้างรายได้แล้วแต่ทำไมโฆษณาไม่ขึ้นนั่งงงอยู่นี่เลยเนาะ ใครที่เข้ามานะคะ5ล้านดวงใจก็ กดอะไรนิดหน่อยก็ได้นะคะให้ Pa Duern รู้ว่าเข้ามาแล้ว <laughs> ทักทายได้นะคะ จะทำยังไงดีเนาะ เดี๋ยวต้องไปหาสูตรใหม่ละ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ Pa Duern ที่อยากจะเข้ามาพูดคุยวันนี้ก็คือว่า เรื่องหลายๆเรื่องที่ตอนนี้ต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ย ก็มีแต่เข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทยเราเนาะแต่ทีเนี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ว่า หลายคนที่เขาเข้ามาแล้วเขา ทำไม่ดีกับประเทศไทยเราส่วนดีเขาก็มีเยอะนะคะส่วนดีเขาก็มีเยอะส่วนที่ไม่ดีเขาก็มีนะคะเราก็ไม่ได้เหมารวมคนทั้งหมดเนาะ แล้ว เราเองก็ต้องใจกว้างด้วยเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเขาก็ ต้องการแรงงานอยู่นะคะทีเนี้ยคนไหนไม่ดีเราก็ต้องพูดกันไปตามเรื่องว่าเขาไม่ดีทุกครั้งนะคะ Pa Duern ขอพูดก่อนว่าทุกครั้งที่ Pa Duern เอาคลิปมาพูดเรื่องชาว ต่างชาตินะคะหรือว่าต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ไม่ได้หมายความว่า Pa Duern จะต้อง เกลียดทุกคนนะคะอันนั้นไม่ใช่ Pa Duern พูดถึงเฉพาะเจาะจงกับคนที่อยู่ในคลิปเท่านั้นหรือว่าในเรื่องนั้นๆนะคะไม่ได้บอกว่าต่างชาติทุกคนจะเป็นคนไม่ดีนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะ Pa Duern ก็เคยออกคลิปไปหลายคลิปแล้วเนาะว่า Pa Duern ไม่ได้รังเกียจนะคะหรือว่าอะไรกับคนต่างชาติหรือว่าต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยเนาะทุกคนนะคะเป็นมนุษย์ร่วมโลกเดียวกันเรารักกันทุกคนนะคะแต่ที่ Pa Duern ทำคลิปนั้นมันเป็นเรื่องของ YouTube เนาะ แล้ว ในเรื่องของโซเชียล แล้วเราก็จับประเด็นนั้นๆเอามาพูดใน เรื่องราวแต่ละคลิปเท่านั้นเนาะนะคะอย่าเพิ่งไปคิดว่าโน้นไม่ดีนี่ไม่ดี Pa Duern มาด่าคนโน้นคนนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ได้เป็นความจริงเนาะจึงอยากจะอธิบายให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้เข้าใจกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern นะคะ บางคนนะคะบางคนก็ บอกว่า Pa Duern เนี่ย ทำไม ว่าให้แต่คน อะไรอะต่างด้าวอะไรอย่างนี้นะคะมันไม่ได้ว่า ให้คนทั่วไปนะคะอย่างที่ Pa Duern พูดเนาะ พูดถึงบางคนเท่านั้นนะคะตามในคลิปอย่างที่ Pa Duern พูดไปเมื่อกี้นี่เองเนาะนะคะแล้วทีเนี้ยก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าหลายๆคนเขาเข้ามาคอมเมนต์ Pa Duern ว่า Pa Duern เนี่ยสร้างแต่ความแตกแยกให้กับ คนโน้นคนนี้หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ Pa Duอนก็หยิบยกคำพูดหรือว่า ประเด็นขึ้นมาพูดเท่านั้นเองนะคะไม่ได้หมายความไปกับหลายๆคนหรือว่าทุกคนไปเนาะนะคะเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะคะว่า ไม่ใช่ว่า Pa Duern เอาใครมาพูดโน้นนี้หรือว่าจะเอาใครมาประจานมันไม่ใช่เนาะนะคะบางคนเนาะคอมเมนต์มาว่ากับ Pa Duern ว่า Pa Duern เนี่ย ทำไม พูดถึงแต่เรื่องคนต่างด้าวค่ะจริงเพราะว่า Pa Duern เนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับคนต่างด้าวนะคะในสายคลิปไหนเราก็จะต้องพูดคลิปนั้นๆเนาะนะคะแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะให้ใครๆเสียหายหรือว่าทำร้ายใครนะคะก็พูดไปในตามคลิปนั้นเท่านั้นเองกรุณาเข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะ อยากจะให้เพื่อนๆนะให้กำลังใจด้วยนะคะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ Pa Duern ด้วยนะคะแต่ Pa Duern จะลงแล้วนะคะอีก2นาทีก็จะลงแล้วนะคะวันนี้เนาะแล้ว Pa Duern จะไปศึกษาใหม่ว่าการ เนี่ย Pa Duern จะเข้ามาแล้วเนี่ย Pa Duอนจะ เข้าไปใส่โฆษณายังไงหรือว่าเพิ่มเติมยังไงนะคะเคยขึ้นนะคะเมื่อก่อนเนี่ยก็ขึ้นไลฟ์อยู่เป็นประจำเลยแต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ตรงที่เราเคยกดแล้วตรงที่เราเคย บันทึกไปเปลี่ยนข้อความหรือว่าเราไปทำอะไรอะเปลี่ยนหน้าปกทำหน้าปกใส่เนี่ยมันไม่ขึ้น ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยทีเนี้ย ก็เลยลองขึ้นดูก่อนว่าเสี่ยงดูนะคะว่า ขึ้นมาแล้วจะเป็นอย่างไรเนาะอีกนาทีเดียวนะคะ Pa Duern ก็จะขอลาแล้วเนาะวันนี้ Pa Duern มาลอง ขึ้นดูเท่านั้นเองเนาะนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern กันด้วยเนาะนะคะ Pa Duern ก็ อย่างที่พูดไปเนาะ นะคะอย่างที่พูดไปเนาะ Pa Duern ไม่ได้ อะไรอะทำคลิปหรือว่าทำให้ใคร อะไรทำให้ใครได้รับความเดือดร้อนอะไรเงี้ย Pa Duอนก็ทำตามที่ เนื้อเรื่องมีมาเท่านั้นเนาะนะ กรุณาเข้าใจ Pa Duอนด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่เข้ามาเยี่ยมชมช่อง Pa Duern Channel นะคะถึงแม้ว่า6คน 7-8 คนที่เข้ามาแล้วไม่ได้คอมเมนต์แล้วก็นั่งมองหน้า Pa Duอนอยู่เนี่ยก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ยังมองหน้า Pa Duอนอยู่เนาะนะคะเอาไว้อาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้า Pa Duอนจะมาขึ้นใหม่ทีเนี้ยคิดว่าคงทำได้ถูกต้องแล้วล่ะแล้วก็จะ เป็นอะไรอ่ะ จะพยายามทำใหม่ให้ดีขึ้นนะคะวันนี้มันใส่ปกไม่ได้แต่ Pa Duอนจะไปใส่ปกตอนหลังจากลงเนี่ยนะคะที่จริงอ่ะมันจะใส่ปกได้เอาเป็นว่า เท่านี้ก่อนนะคะแล้วยังไง คลิปหน้าเราจะมาพบกันใหม่เนาะเป็นอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้า Pa Duอนจะมาพบกันใหม่ไม่รู้ว่าแบบเป็นวันไหนนะคะไม่รู้ว่าวันอังคารหรือวันพุธนะคะแต่ที่จริงแล้ว Pa Duอนจะขึ้นวันพุธทุกวันนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะขอบคุณที่เข้ามานั่งฟัง Pa Duอนนะคะ 4-5 คนเนาะนะคะลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเนาะสวัสดีค่ะ